สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมใน เกม Roblox แบบ Blox fruit นะคะวันนี้ผมมีภารกิจจะต้องมาฆ่าโดฟามิงโกให้ได้นะ ผมมีวิธีตอนนี้คือเปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเซิร์ฟที่ผมอยู่เมื่อกี้คือมันยังไม่เกิดนะ ดูซิเซิร์ฟนี้เกิดยัง โอ้โหยังไม่เกิดเอาจริง ยังไม่เกิดเหรอ มาต้องการเซิร์ฟล่างๆนะครับ เซิร์ฟล่างๆเซิร์ฟล่างๆโอเค ไม่รู้ล่างพอไหมนะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโดฟามิงโก้ เราต้องฆ่าโดฟามิงโก้ให้ได้ถ้างั้น เสิร์ฟ อีกที ดาบไซเบอร์หรือเปิดฮาคิ เฮ้ยอย่า skill นั้นมาแรงเกินไป แรงก็ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า ยังไม่โหลดแล้วใช้ skill นั้นไปแล้ว เด็กแดน อ่าฮะ มาดิ เฮ้ยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลยโดฟามิงโก้อะ ผมเคยสู้กับโดฟามิงโก้แล้วแหละเลเวล300ขนาดเนี้ย ต้องเคยสู้แหละ เฮ้ยทำไมมันไม่โหดขนาดนี้นะ อ่ะอยู่กับ อ่ะเอ้ยอย่า ไม่โปรดอย่า skill ผมแรงเกินไป skill ผมแรงเกินไป มา เข้ามา skill คุณแรงกว่านะ ผมว่า มาดิ อย่า มา เข้ามา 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 เฮ้ย ผมน่าเสียดายมากเลย ครั้งนี้ไม่เป็นภารกิจ ที่จะมาฆ่า อันนั้นแหละ จมูกยาวๆอะที่เป็นปลาครึ่งมนุษย์ครึ่งปลา จะไม่ได้ว่าชื่อว่าอะไร โอ้ มาก่อนไม่เป็นไร ตายทุกที เอ้ยเกือบแล้วเกือบโดนน้ำ โดนน้ำมันต้องเกิดอะไรเกิด damage มาเอ้ยลืมเปิดฮาคิ ที่เราลืมเปิดตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะเหมือนผมพูดคำนี้ซ้ำนะ ถ้าใครยังไม่รู้ตอนนี้ผมเปลี่ยน skin อีกแล้วนะ ผมเปลี่ยนเป็นบลูแทน ผมว่าเล่น Blox fruit เป็นคนจากหมู่โจรสลัดหมวกฟางก็ดีนะ น่าเสียดายแต่ผมไม่ได้อันนั้น เอ้าตายแล้วแล้วเราลืมรับ quest ช่างมันเถอะ ผมมาเก็บ mastery เฉยๆ มาสำหรับคลิปนี้ก็สำเร็จแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย